สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลยอ่ะวันนี้เราอยู่ที่ ตลาดนัดโคกระบือชาติการนะครับ ชื่อเต็มๆว่าสหกรณ์การเกษตรชาติการจำกัด อยู่ตำบลป่าแดงอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่รองเดี่ยวได้มาถ่ายทำตลาดนัดโคกระบือชาติการนะครับ ชื่อเต็มๆนะครับท่านผู้ชม สหกรณ์การเกษตรชาติการจำกัดนะครับ ดำเนินงานโดยท่านนายกฮูนะ นายกรู้หรือนายกฮูนะครับ ก็มีทั้งตลาดนัด วัวแล้วก็ตลาดนัดควายนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ เปิดถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย การเข้าการออกนะฉีดพ่นยา ป้องกันฆ่าเชื้อนะครับ รวมทั้งมีการทำใบเคลื่อนย้ายนะที่ไปต่างจังหวัดครบนะครับ ครบ วงจรเลย เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะท่านผู้ชมครับ มีทั้งวัวและควายครับ เอ้าโอเคครับ ส่วนที่ตั้งก็อยู่ที่ ตำบลป่าแดงนะครับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับ ถ้าใครไม่ทราบที่ตั้งหรืออะไรไงก็สามารถโทรมาสอบถามรองเดี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวรองเดี่ยวให้ข้อมูลครับ เอ้า ไปดูราคาควายกันครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นตลาดควายครับ สำหรับรองเดี่ยวถนัดควายครับ ก็จะไปถ่ายควาย มีหญ้ามาขายด้วย คุณตา คุณตาครับหญ้านี่ขายเท่าไหร่
ปุ๋ย30ปุ๋ยใหญ่นี่70ปุ๋ยน้อย35
ทั้งหมดนี่มันเท่าไหร่ ทั้งหมดนี่มันเท่าไหร่รถอ่ะ เอาหมดอ่ะ
300 กว่าบาท
300เท่าไหร่
350
300ถ้วนเหรอ
350มัน7ปุ๋ยนะ
มันทวนไม่ได้เหรอ เอาหมดอ่ะ
เนี่ยมันท้าย
เอาผมจะเหมาให้ไง ผมเพิ่งมาครั้งแรก ผมจะเหมาให้ แล้วจะโฆษณาให้
เนี่ย มันอันนี้นี่50
ไม่ผมจะโฆษณาให้ไง
เดี๋ยวให้มันจำ
350นะ เอามีหญ้าด้วย เอามีหญ้าด้วย มีหญ้าด้วย
นะ
เอาครับมาดูชุดแรกท่านผู้ชม เป็นควายรุ่นอายุ10 เดือนโดยประมาณนะเป็นควายตัวผู้ สูงประมาณ120นะครับสูง120กว่า ชุดนี้ทั้งชุดเลยนะ3ตัวท่านผู้ชมเปิดไว้ในราคาเดียวกันหมดเลย120กว่า นะครับความสูงแต่อายุอาจจะไม่เท่ากัน นะ นี่นะครับ3ตัวนะ เป็นควายของลุงนิด นี่นะครับ <coughs> อันนี้ 13,500 ครับ ควายก็อายุประมาณ10 เดือน 11 เดือนตัวนี้นะครับ สูงประมาณ121 22 13,500 นี่นะตัวแรก มาดูตัวที่สอง ตัวที่สองอายุมากแล้ว อายุปีกว่าๆนู่นละ17 18 เดือนแล้ว ความสูงก็ไล่เลี่ยกันแต่ราคาเท่ากันครับ 13,500 นี่ครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ นี่เลยครับ 13,500 อันนี้ประมาณ10 เดือน เป็นควายของลุงนิดนะครับเบอร์โทรลองเดี๋ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จะขอเบอร์โทรในชุดแรกแล้วก็ชุดต่อๆไปก็ จะลงไว้ที่ใต้คลิปครับ อ้าวโอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไป ชุดที่สองครับเป็นควายเผือกท่านผู้ชม ลูกเขาเสียไปแล้วนะพูดตรงๆเพราะว่าลูกเขาอะไรนะหมากินได้ไหม
หมาป่ากิน
โอ้หมาป่ากินนะท่านผู้ชม เป็นควายเผือก ความสูงไม่เยอะครับสูงประมาณ120กว่าๆท่านผู้ชมไม่เยอะนะ
หนังดี
แต่ว่าเขาอ้วน ท้วนสมบูรณ์ดีนะ ลูกเขาเสียแล้วแต่ว่าตัวของเขานี่ดีมากอ้วน นะแต่ว่าเป็นราคาเนื้อแต่ว่าเราเอาไปพัฒนาได้ เอาไปใส่พ่อดังๆนะเอาไปใส่โก้บางเพชรท่านผู้ชม โก้บางเพชรขายไป18 ล้าน นะตัวเดียวนะท่านผู้ชม นี่ควายเผือก อ่ะอันนี้เป็น ควายของคุณลุง
ติน
อะไรนะ
ลุงติน
ลุงตินผมขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
084
084
382
382
1622
1622 ครับเดี๋ยวเบอร์โทรคลิกที่ใต้คลิปนะครับขอแค่ครั้งเดียวครับ เพราะว่าเป็นตลาดนัดที่ลองเดี่ยวมาถ่ายเป็นครั้งแรก เปิดไว้ในราคา 20,000 กับ 2,000
ต่อได้
ต่อได้ส่งฟรี100 โลไหมเนี่ย100 โลเนาะ เอา 22,000 ส่งฟรี100 โลครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับคุณตานะครับ เบอร์โทรรองเดี่ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปครับผม อายุถ้ามีลูกก็จะประมาณลูกที่ 3ที่ 4นะครับ
สี่สาม สามลูกสาม
ลูก3ในท้องท่านผู้ชมลูก3ในท้องดูจากเขาแล้วนะ เพิ่มเติมให้ ส่วนรายละเอียดถ้ายังไม่ครบก็โทรสอบถามกับเจ้าของควายเนาะ โทรถามกับคุณลุงนะครับผม อ้าวโอเคไปดูชุดต่อไปครับ เอาครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นควายของแม่ปอย แม่ปอยลองเดี่ยวไม่ต้องขอเบอร์เพราะว่ามีข้อมูลแล้วเดี๋ยวลองเดี่ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นควายตัวเมียสถานะท้องว่างนะครับ สถานะท้องว่างสูงอยู่134บวกลบ ตัวนี้นะครับ134บวกลบเปิดไว้ในราคา 10,000 กับ 6,000 บาท 16,000 เป็นควายของแม่ปอยครับ สถานะก็ท้องว่างนะท่านผู้ชมท้องว่าง ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สองในท้อง ครับลูกแรก มีลูกแรกไปแล้วนะครับ เอา รายละเอียดชัดเจน สูง134บวกลบถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่สองในท้อง เปิดไว้ในราคา 10,000 กับ 6,000 บาทเป็นควายตัวเมียนะท่านผู้ชมตัวเมียนะ เอา ขยับมาดูอีกตัวหนึ่ง วันนี้แม่ปอยเหลืออยู่4ตัว นะ 4-5 ตัวอ้าวตัวนี้ น่าจะท้องมั้งเนี่ย ท้องไหมแม่ปอย
ท้องใหญ่แล้วเนี่ยจะเข้าปีที่
แต่เราไม่รู้ว่ากี่เดือนเนาะ
โอ้ ประมาณ7 เดือนกว่าแล้วเนาะ
ประมาณ7 เดือน
ท้องมันจับเจอแล้ววะ
ครับเพราะว่าเช็คอยู่แล้วนะครับล้วงเจอแล้ว ถ้าดูท้องแล้วประมาณ7 เดือนท่านผู้ชม ความสูง136บวกลบ ลงเดี๋ยววัดแล้ววัดกับมือ เป็นควายของแม่ปอยนะครับเปิดไว้ในราคา 20,000 กับ 3,000 23,000 ครับ ถ้าลูกก็มีลูกก็เป็นลูกตัวที่3ในท้องนะตัวที่ท้องอยู่นี่แหละ ประมาณ7 เดือนท่านผู้ชม อาจจะกว่าแล้วแหละ นะครับ กว่าแล้วล่ะเลย7 เดือนแล้ว 23,000 ครับสูง136บวกลบ โอเคนะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ นี่ตัวนี้หน้าสวยลองเดี๋ยวชอบหน้าสวย ดูก่อน ตัวนี้ละพอละ นี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็สูงไล่เลี่ยกันครับ อันนี้ก็ประมาณ136 37บวกลบ137น่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ สถานะก็ ท้องไหม
อันนี้คือท้องแต่ไม่รู้กี่เดือน
อ๋ออันนี้ท้องแต่ไม่มีข้อมูลว่ากี่เดือน โอ้แต่สวยอ่ะ ท่านผู้ชมสูงโย่ง เหมือนกับที่ควายที่ลองเดี๋ยวเอามาด้วยเลยวันนี้นะครับนี่ ก็เปิดไว้ราคาเดียวกัน 20,000 กับ 3,000 ครับ 23,000 น่าจะท้องแต่ว่าท่านผู้ชมก็เอาไปลุ้นเอาไปตรวจเอาครับ ราคาประมาณนี้ ความสูงขนาดนี้นะครับหายาก หายากครับหายาก เอาโอเคครับข้อมูลประมาณนี้ครับ อ่ะอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ถูกลงหน่อย 22,000 นะแม่ปอยนะ ตัวนี้ก็ท้องเหมือนกัน อันนี้ประมาณ8 เดือน สูงก็เท่ากันท่านผู้ชมประมาณ135ตัวนี้นะ135นี่ครับ โอเคนะท่านผู้ชมนี่ เปิดไว้ 20,000 กับ 2,000 ท้องประมาณ8 เดือนแล้วแหละตัวนี้ เป็นควายของแม่ปอยถ้ามีลูกก็เดี๋ยวดูเขาให้ อันนี้ไม่แก่มากลูกก็เป็นลูกตัวที่2ในท้องนะครับ ขนหูก็ยังไม่ร่วง 22,000 ครับ โอเคเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปครับ วันนี้ควายเยอะนะควายเยอะเลย เยอะมากๆครับชุดนี้เป็นควายของน้องโฟกครับ มีอยู่ทั้งหมด3ตัวท่านผู้ชมเป็นควายตัวผู้รุ่นๆนะ อันนี้เขาใหญ่มากนี่เขาใหญ่เลย ควายเยอะนะครับควายเยอะตลาดแห่งนี้นะเป็นตลาดที่เปิดครั้งที่2นะ ของท่านนายกรู้นะครับ ส่วนเบอร์โทรท่านนายกแล้วก็เบอร์โทรนายฮ้อยต่างๆลงเดี๋ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิป นะครับเหมือนเดิม นะใต้คลิปจะมีเบอร์โทรนายฮ้อยทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้อาจจะยังไม่ครบเพราะว่าเพิ่งมาลงเดี๋ยวเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ อ้าว มาดูราคาควายของน้องโฟก สูงประมาณ120นะครับอายุก็ประมาณ10 เดือน11 เดือน เป็นควายตัวผู้รุ่นๆเปิดไว้ 10,000 กับ 4,000 10,000 กับ 4,000 สีดอกเหลาสวยๆท่านผู้ชมเอา ตัวที่1เอาไปดูตัวที่2นี่ครับตัวที่2ตัวที่2นี่รอ นี่รอนี่มองหน้านี่มองหน้าใหญ่เลยหล่อมากตัวนี้นี่ครับ เอาความสูงก็ประมาณ120บวกลบท่านผู้ชม ใกล้เคียงกันทุกตัว ถ้ารายละเอียดอะไรไม่ครบก็สอบถามกับเจ้าของควายนะเพราะว่าเป็นราคาเนื้อ เปิดไว้ 10,000 กับ 4,000 อันนี้ก็ประมาณ11 เดือนตัวนี้นะ สูงประมาณ121บวกลบนะครับตัวแรกประมาณ120ตอนนี้ประมาณ121เกินกันอยู่1เซน แต่ว่าราคาเดียวกัน 10,000 กับ 4,000 ครับ อ้าวถัดไปอีกตัวหนึ่ง นี่ควายรุ่นๆเลย ครับอันนี้อายุน้อยหน่อยแต่ว่าเขายาวยาวกว่าเพื่อน ตัวยาวไม่ใช่เขายาว ตัวยาว นะครับ เปิดไว้ 10,000 กับ 4,000 เป็นควายของน้องโฟกนะครับ 14,000 ตัวนี้อายุประมาณ9 เดือนนี่แหละ ความสูงประมาณ120แต่เปิดไว้ในราคาเดียวกันทั้งหมด3ตัวครับผม โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับน้องโฟกนะครับเบอร์โทรลองเดี่ยวลงไว้ใต้คลิปครับ ชุดนี้เป็นควายของพ่อนัท พ่อนัทก็มีอยู่หลายตัวนะครับแต่ว่าเราจะเปิดเป็นบางตัวนะท่านผู้ชม เอาตัวที่ว่า เด็ดๆดีๆนะครับ เอ้าเป็นควายตัวผู้อายุ2 ปีกว่าโอ้3 ปีแล้วแหละท่านผู้ชม อายุ3 ปีแล้วนะครับไม่ใช่2 ปีกว่าหรอก3 ปีแล้ว ความสูงก็สูงอยู่นะครับ สูงอยู่นี่แหละประมาณ139นะครับ139บวกลบ เปิดไว้ในราคา 20,000 กับ 1,000 ราคารับหน้าคอกนะ รับที่ตลาดเลยนะครับ 20,000 กับ 1,000 เป็นควายของพ่อนัดนะครับ ควายของพ่อนัดตัวผู้อายุประมาณ3 ปี สูง139บวกลบเปิดไว้ 20,000 กับ 1,000 ครับท่านผู้ชม เป็นควายตัวผู้เนื้อแต่ว่าใหญ่อยู่ แล้วก็ไม่แพงครับ 21,000 ครับผม สนใจก็โทรมาสอบถาม แล้วก็ต่อรองกับพ่อนัดครับ เอาครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นควายของพ่อทูล พ่อทูลข้อมูลลองเดี๋ยวขอไว้แล้วเดี๋ยวลงให้ใต้คลิปครับ เป็นควายแม่ลูกนะ แม่เขาสูงประมาณ135ครับ สถานะก็ซื้อมาเหมือนกันไม่รู้ว่าจะท้องอีกไหมนะ เนี่ยไม่รู้ว่าจะท้องไหม ท่านผู้ชมก็ถ้าสมมุติซื้อไปก็เอาไปตรวจท้องนะอาจจะท้องก็ได้ ได้2 ตัวนะได้ลูกด้วย นี่ ได้ลูกชายด้วยครับ ลูกชายก็อายุประมาณ7 เดือน นะความสูงก็ประมาณ110ยังไม่ถึง120นะครับ116 17นี่แหละนะ โดยประมาณ ได้แม่ลูกนะ ราคา 20,000 ถ้วน 20,000 ถ้วนราคาแม่ลูกครับ แม่สูง135บวกลบพร้อมกับลูกชาย อายุ7 เดือนโดยประมาณแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะท้องอีกไหมถ้าท้องก็โชคดีครับ ราคานี้นะท่านผู้ชมนะ เป็นควายของพ่อทูลครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพ่อทูล ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่3ในท้องนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่3ในท้องสูง135บวกลบ เปิดไว้พร้อมกับลูกชาย1ตัว 20,000 ถ้วนครับผม เอาครับ ปิดท้ายคลิปนะครับด้วยควาย ตัวผู้ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักท่านผู้ชม เป็นควายของลุงหนุ่ยบ้านนามีทั้งหมด3ตัวนะ นี่3ตัวเอามาดูตัวแรกก่อน อ่ะ ตัวแรกนี่ตัวเล็กๆอายุประมาณ8 เดือนนี่แหละนะท่านผู้ชม8 เดือนความสูงก็ไม่ถึง120นะตัวเล็กๆเนี่ย แต่ก็น่ารักเอาไปเลี้ยงกินหญ้าก็อ้วนก็ขายได้กำไรเอ้าฟังราคาเปิดเลย เปิดไว้5,000 กับ 500นะครับ55 5,500 นะครับ ตัวนี้นะทุกตัวเลยแหละ นะเปิดราคาเดียวกัน อ้าว55ครับ ตัวที่หนึ่ง ไปดูตัวที่สอง ตัวที่สองก็อายุเท่ากันความสูงไล่เลี่ยกันครับ เป็นราคาในเนื้อนี่แหละตัวเล็ก 5,500 เหมือนกันนะท่านผู้ชม น่าซื้อมาก นะ ไม่แพงครับไม่แพง ไม่ได้ถึงหมื่นนะครับ 5,500 เอาไปเลี้ยงอ้วนๆเดี๋ยวก็มีกำไรครับ เอาตัวที่สองไปดูตัวที่สามอันนี้อายุเยอะละเยอะหน่อย นะครับ นี่ อันนี้ก็อายุปีกว่าแล้วแต่ว่าเขาผอมเฉยๆ เปิดไว้ 5,000 กับ 500 ครับ เอาชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะท่านผู้ชม มีทั้งหมด3ตัว นี่ตัวเล็กๆนี่น่ารักน่ารักครับ เอาโอเคครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองครับ กับลุงหนุ่ยบ้านนานะครับ โทรมานะครับถ้าสนใจครับผม ถ้ายกหมด3ตัวนะ ลุงหนุ่ยบอกว่าลดได้เหลืออยู่ 14,000 นี่นะ3ตัว ถ้าแยกเป็นตัวตัวละ 5,500 แต่ถ้าเอาหมด3ตัว 10,000 กับ 4,000 ครับเอายกไปเลยก็ได้ครับถูกลง ครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ ขอโปรโมทอีกทีหนึ่งนะครับตลาดนัดแห่งนี้นะ อยู่ที่อำเภอชาติการนะครับ ถ้าใคร มาไม่ถูกนะครับโทรมาสอบถามรองเดี่ยวได้นะรองเดี่ยวจะส่งที่ตั้งให้นะครับผม ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเป็นราคาควายที่ไม่ครบถ้วนที่รองเดี่ยวให้ไปก็สอบถามกับเจ้าของควาย โดยตรงนะครับเบอร์โทรรองเดี่ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปทุกคนนะครับที่ถ่ายมา ข้อมูลอาจจะยังไม่ครบนะครับทุกคนเพราะว่าเพิ่งมาถ่ายเป็นครั้งแรก นะแต่ว่าตลาดนัดเปิดเป็นครั้งที่สองแล้วใหญ่โตมโหฬาร มีทั้งตลาดนัดวัวและตลาดนัดควายแยกกันอยู่นะครับแต่ว่าติดกันนี่แหละ นะครับ อ้าวโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ